ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะมีเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับหลังจากฝึกซ้อมเมื่อวานตอนเย็นนะครับดาวิน นูนเยสมีอาการเท้าพอง นะครับเท้าพองมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับนะดาวิน นูนเยสนะครับกองหน้าที่เราได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับนะส่วนคนคนอื่นเนี่ยนะครับก็ซ้อมไปได้ด้วยดี คือเท่าที่ดูในส่วนของความคืบหน้านะครับก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับเป็นเหมือนลักษณะแบบเท้าพองนะครับเท้าพองนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับนะทีมงานของลิเวอร์พูลนะครับเขาก็เช็คนะครับทุกอย่างนะครับนะแล้วก็นี่น่าจะเป็นการประเดิมสนามแรกของดาวิน นูนเยสด้วยนะครับต้องลุ้นให้แก ไม่เป็นอะไรนะแล้วก็ลงสนามที่ประเทศไทยนะครับถึงจะได้แบบว่าเป็นแบบ การเปิดตัวที่สุดยอดนะครับการเปิดตัวที่สุดยอดของดาวิน นูนเยสและก็แฟนบอลชาวไทยนะครับนะก็ พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลนะครับจะเอ่อวันนี้นะครับในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับจะมีเตะนะครับเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนไหนนะครับตอนประมาณสองทุ่มนะครับตอนประมาณสองทุ่มนะครับก็เรียกได้ว่าชมกันให้เต็มอิ่มเต็มใจกันเลยนะครับนะในส่วนของการพบปะกันครั้งนี้นะครับข่าวค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาจะจัดใครลงนะครับเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมที่เล่นแดงเดือดนะครับแต่เขาบอกว่าในเกมแดงเดือดนะครับนะมีความพิเศษและเขาไม่เคยมองเกมแดงเดือดนะครับเป็นเกมแบบกระชับมิตรหรือ pre-season นั่นเองนะครับคือเขาใส่เต็มนะครับใส่เต็มทุกแมตช์นะครับแล้วก็ทุกการจัดตัวนะครับนะเราก็จะเห็นนะครับนะในชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะฮะนะสำหรับเรา The Kop The Kop Thailand นะครับมากันเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งป้ายนะครับมีทั้งเสื้อมีทั้งคำเขียนหรือแบบว่ามีผ้าพันคอนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลเยอะแยะมากมายนะครับนะที่เตรียมพร้อมที่จะไปเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับที่ ในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับนะก็ดูข่าวรวมๆนะครับอันเป็นข่าวที่สองก็จะเป็นในเรื่องของแบบการที่แบบไปโชว์ตัวนะครับนะผมก็เห็นคลิปนะครับคลิปของอาริซงเบเกอร์เนี่ยนะครับนะก็มีน้องเทนนิสนะครับน้องเทนนิสนะครับนักเทควันโดนะครับก็มีเอาขวดน้ำไปวางบนหัวของอาริซงเบเกอร์นะครับแล้วก็มีแบบเตะขวดน้ำลงมานะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นภาพที่แบบเออน่ารักนะครับแล้วแกก็เล่นด้วยนะครับแล้วแกก็เล่นด้วยนะโอ้โหเรียกว่าในชั่วโมงนี้เนี่ยเต็มอิ่มเต็มใจกันเลยนะครับพักข่าวการซื้อขายไปสักนิดหนึ่งครับแล้วก็มาดูข่าวของลิเวอร์พูลที่เออมาทัวร์ประเทศไทยนะครับเป็นครั้งแรกนะต้องขอบคุณผู้จัดด้วยแล้วกันนะครับนะก็ที่ได้จัดในส่วนของลิเวอร์พูลและแมนยูมาพบกันที่ไทยแลนด์นะครับนะโอ้โหแล้วก็ยังมีในส่วนของ แจ็คสันหวังนะครับนะแจ็คสันหวังถ้าผมอ่านชื่อผิดนี่ขออภัยเขาด้วยนะก็จะมาเล่นในส่วนของคอนเสิร์ตของเอ่อก่อนเกมด้วยแม่เรียกได้ว่าเวลาที่เขาเล่นนะครับก็คือ สิบแปดถึงสิบเก้า นะครับนะ สิบแปดถึงสิบเก้า ก่อนบอลจะ kick off ตอน ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะแบบเออใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเรานะครับก็น่าจะดีใจนะครับเพราะนี่นี่ก็เป็นการที่จะผมเองก็ได้ไปดูที่สนามด้วยนะน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้เจอแฟนๆลิเวอร์พูลทุกๆท่านนะครับนะแล้วก็เราก็จะได้ร่วมเชียร์นะร่วมเชียร์ ชุดใหญ่นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมาชุดใหญ่เลยนะครับนะมาแบบชุดเต็มเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโมซาร่านะครับดีอาร์สดาวินนูเยส เฟอร์มิโนนะครับอาคันตาร่าพูดถึงว่าคนที่ไม่มาดีกว่าคนที่ไม่มาตอนนี้ เหมือนจะเช็คชื่อแล้วเนี่ยเหมือนจะ ไม่มีใครไม่มานะมาชุดใหญ่เต็มเลยครับตอนก่อนรายงานเนี่ยสามสิบเจ็ดคนเลยนะครับนะก็ถือว่าแบบเออลิเวอร์พูลจัดชุดใหญ่ของจริงนะครับลิเวอร์พูลจัดชุดใหญ่ของจริงนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับไปร่วมดูในส่วนของศึกแดงเดือดนี้นะครับที่สนามนะครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้อย่างเต็มที่หรือถ้าเขามีถ่ายทอดทางช่องใดก็ดูไว้นะครับนะในส่วนของการที่เขามาในประเทศไทยนะครับนะผมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่เขาจะมาที่ประเทศไทยได้แล้วจัดกันเจอกันนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับนะโอ้โหผมเองก็ดีใจนะครับแล้วก็เลยแบบอัปเดตกันนิดนึงนะครับนะมาอัปเดตกันนิดนึงว่าเออ สถานการณ์เป็นยังไงครับล่าสุดก็ดาวินนูนเยสเจ็บเท้าเล็กน้อยนะครับในในการที่เออหลังจากซ้อมเสร็จนะครับหลังจากซ้อมเสร็จนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วพบกันนะครับ